ค่ะสำหรับใบนี้นะคะจะเป็นสะพายข้างนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ ด้านหน้าเขาจะเป็นผ้าลายซีสีดำนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านข้างเขาจะเป็นหนังนะคะ ฐานกระเป๋าเป็นหนังแบบนี้เลยนี่นะคะ หนัง แล้วก็ตัวด้านหน้านะคะ เขาก็จะปักสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ ตามนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตัวสายของเขานะคะ เป็นสายสปอร์ตนะคะ สามารถถอดออกได้ ถ้าลูกค้ามีสายหนังดำจะมาลองใส่ก็ได้นะคะ ลองเปลี่ยนสายดู ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นลองสะพายให้ดูนะ นี่นะคะ ตัวสะพาย ก็คือความยาวเขาลูกค้าสามารถปรับเป็นคาดอกคาดเอวก็เอ้ยเป็นคาดอกก็ได้นะคะ คาดอกก็ไซส์อยู่ประมาณนี้นะคะ หรือจะสะพายสะพายข้างให้เขายาวไปได้อีกก็ได้นะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแค่นี้นะ เนี่ยสายสะพายเขาก็เป็นสายสปอร์ตสามารถปรับระดับได้อีกนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกอยากได้ความยาวประมาณไหนนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในของใบนี้นะคะ ด้านในเขาตัวเนี้ยคือดีมากคือซิปเขารูดลงได้ได้เยอะมากอ่ะ เนี่ย สองข้างสุดที่ข้างล่างเลยนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นช่องโล่งๆเลยไม่มีอะไรนะคะ สามารถใส่ iPhone แบบได้หลายเครื่องเลยอ่ะ มันกว้างแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เขาจะมีช่องใส่บัตรให้สามช่องนะคะ ด้านข้างตรงนี้ไม่มีอะไรนะคะ นี่เป็นช่องแบบนี้เลยโล่งๆหยิบของสะดวกสบายนะคะ ตัวนี้นะ ก็ด้านหลังก็มีช่องให้อีกหนึ่งช่องนะคะ แค่นี้ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดของใบนี้ให้นะ ความสูงเขาประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ โดยประมาณนะ ความกว้างเขาประมาณห้านิ้วนะคะ แล้วก็ฐานกระเป๋าเขาประมาณสองนิ้วนะคะ นี่ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ลองดูลองชมได้นะคะ ใบนี้ อ่ะ นี่นะคะ คือใช้งานสะดวกสบายนะ นี่ สายสปอร์ตแบบนี้เลย นี่นะคะ อุ๊ย ป้ายติดป้ายมันเยอะ